แล้ววันนี้นะคะพามาพบกับรถไซส์เล็กกระทัดรัดนะคะ เป็นรถยอดนิยมนะคะ ขายดีใน BENZ NK เลยค่ะ
Yes.
คันนี้นะคะมาในราคาสุดคุ้มเพียงแค่ 1,090,000 บาทเท่านั้นนะคะ แถมได้สมรรถนะกับอีก 211 แรงม้าเลย เรียกได้ว่าสมรรถนะยอดเยี่ยมมาในราคาสุดคุ้มนะคะ ใครได้คันนี้ไปถือว่าคุ้มสุดๆเลยค่ะ กับ Mercedes-Benz GLA 250 AMG รุ่นนี้นะคะ ต้องบอกว่าได้รับความนิยมนะคะ เพราะว่าเขาเป็นรถ SUV ขนาดเริ่มต้นนะคะ ตัวรถคันนี้นะคะเป็นปี 2016 ค่ะ และเลขไมล์นะคะ วิ่งเพียงแค่ 70,000 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ ถ้าเฉลี่ยต่อปีเนี่ยประมาณ 10,000 กิโลเมตรเท่านั้นเอง ถือว่าคันนี้นะคะ ใครได้ไปถือว่าคุ้มสุดๆเลยค่ะ มาในราคาแค่เพียง 1,090,000 บาทเท่านั้นนะคะ ถือว่าถูกมากแล้วก็คุ้มมากได้ขับ Mercedes-Benz GLA 250 คันนี้กลับบ้านไปเลยค่ะ ไฟหน้าของคันนี้นะคะ มาพร้อมกับระบบไบซีนอนนะคะ ให้ความส่องสว่างได้อย่างชัดเจนเลยทีเดียว ล้อแม็กด้านข้างก็เป็นสี bi-color นะคะ ขนาดถึง 19 นิ้วเป็นลายเฉพาะตัว AMG ด้วยค่ะ แล้วก็ด้านข้างของเขานะคะ จะเห็นไซส์ของตัว GLA เนี่ยขนาดเนี่ยพอเหมาะพอดีเลยจะขับไปในเมืองนะคะ ก็มีความคล่องตัวหาที่จอดรถได้ง่าย หรือว่าไปต่างจังหวัดก็ได้สบายๆเลย เพราะว่าเขามาพร้อมกับ 211 แรงม้านะคะสำหรับเครื่องยนต์ของคันนี้ค่ะ มาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซินแถวเรียง 4 สูบ ขนาด 2,000 ซีซี เห็นรถไซส์เล็กแบบนี้แต่ว่าแรงม้านะคะ จัดเต็มเลยอยู่ที่ 211 แรงม้า และอัตราสิ้นเปลืองโดยเฉลี่ยนะคะ ถือว่าทำได้ดีแล้วก็ประหยัดสุดๆเลยอยู่ที่ประมาณ 14-16 กิโลเมตรต่อลิตรเท่านั้นค่ะ และสำหรับช่องเก็บสัมภาระด้านท้ายของ GLA นะคะ ก็สามารถเก็บได้เยอะอยู่พอสมควรเลยนะคะ จะเป็นกระเป๋าใบใหญ่นะคะ หรือว่าของแนวลึกก็สามารถทำได้นะคะ เราสามารถพับเบาะหลังได้นะคะ เป็นแบบ 40-60 นะคะ ก็จะเพิ่มพื้นที่ในการเก็บสัมภาระค่ะ แล้วก็คันนี้นะคะ ยังมาพร้อมกับระบบฝาท้ายไฟฟ้าแบบนี้ด้วยนะคะ ไฟด้านหลังค่ะ ก็จะเป็นแบบ LED ให้ความส่องสว่างได้อย่างชัดเจน และสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจรถ GLA คันนี้อยู่นะคะ ห้ามพลาดกันเลยนะคะ เพราะว่าราคานี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นราคาที่ดีมากแล้วก็คุ้มมากๆนะคะ เพียงแค่ 1,090,000 บาทค่ะ ได้ขับรถสมรรถนะที่ยอดเยี่ยมขนาดนี้นะคะ ยังไงค่ะรีบสแกน QR Code นะคะ มุมขวามือของท่านผู้ชมตอนนี้ได้เลยนะคะ หรือว่าถ้ายังไม่ถูกใจคันนี้นะคะ สามารถเข้าไปชมรถคันอื่นๆของเราได้ที่ www.benzk.com ค่ะ มีรถสวยๆให้เลือกทุกรุ่นทุกคลาสกว่า 200 คันกันเลยทีเดียวค่ะสำหรับการดีไซน์ภายในนะคะ ก็ออกแบบแบบเรียบหรูนะคะ แต่ว่าแฝงไปด้วยความสปอร์ตค่ะ ช่องแอร์นะคะ ก็จะเป็นทรงกลมแบบนี้เลย ตัวเบาะนะคะ ก็จะเป็นเบาะแบบทรงสปอร์ตนะคะ เดินด้วยด้ายสีแดงแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ตรงกลางค่ะจะเป็นหนัง Dynamica Microfiber Black นะคะ ทุกจุดของเขานะคะ ไม่ว่าจะเป็นเบาะหรือว่าพวงมาลัยนะคะ เขาก็จะเดินด้วยด้ายสีแดงแบบนี้เลยนะคะ ตัวพวงมาลัยค่ะ ก็เป็นแบบ 3 ก้านท้ายตัดแบบนี้นะคะ หน้าจอค่ะ ก็สามารถเชื่อมต่อมัลติมีเดียต่างๆ ได้นะคะ รองรับ Navigation วิทยุนะคะบลูทูธหรือว่าจะเป็นโทรเข้าโทรออกนะคะ ก็สามารถทำได้เลย แล้วก็แอร์ก็จะเป็นแบบ Two Zone สามารถแยกอิสระซ้ายขวาได้นะคะ แล้วก็เบาะ Memory นะคะ มีมาให้ทั้ง 2 ฝั่งของผู้นั่งด้านหน้าเลย แล้วก็ยังมาพร้อมกับกล้องถอยหลังด้วยค่ะ ใครที่กำลังมองหารถไซส์เล็กกระทัดรัดนะคะ ไว้ใช้งานในเมืองหรือว่าขับไปมหาลัยนะคะ เมย์แนะนำคันนี้เลยเพราะว่าราคาดีๆนะคะ แถมยังสภาพเนี้ยบอีกด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันบ้างค่ะว่า เวลาที่นั่งด้านหลังแล้วจะเป็นยังไงค่ะ ด้านหลังก็นั่งได้ 3 ที่นั่งนะคะ หรือว่าถ้าจะนั่ง 2 ที่นั่งก็มีพนักวางแขนตรงนี้ด้วย แล้วก็มีที่วางแก้วน้ำ2ช่องนะคะสำหรับใครนะคะที่สนใจรถไซส์เล็กกระทัดรัดราคาเพียงแค่ 1,090,000 บาทนะคะ ได้ขับ Mercedes-Benz GLA 250 AMG 211 แรงม้านะคะ ตัวรถเป็นปี 2016 และเลขไมล์วิ่งน้อยค่ะ เพียงแค่ 70,000 กิโลเมตรเท่านั้น ถ้าเฉลี่ยต่อปีนะคะ 10,000 กิโลเมตรเท่านั้นพลาดแล้วจะเสียใจเลยล่ะค่ะ ราคาดีๆ แบบนี้ไม่จัดไม่ได้แล้วนะคะ ราคาดีๆ แบบนี้ไม่จัดไม่ได้แล้วนะคะ ในราคาเพียงแค่ 1,090,000 บาทค่ะ ก็ได้ขับ Mercedes-Benz GLA 250 AMG คันนี้วิ่งน้อยนะคะ เพียงแค่ 70,000 กิโลเมตรเท่านั้น ถ้าเฉลี่ยต่อปีนะคะ ประมาณ 10,000 กิโลเมตรเท่านั้นเองค่ะ คันนี้ต้องบอกว่าสวยเนี้ยบสุดๆ เลยนะคะ มาที่เบนซ์เคที่เดียวจบครบทุกความต้องการเลยค่ะสำหรับวันนี้เมย์ไม่ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ